แม่ แม่
พี่ลิก้าสุดหล่อเริ่มหัดพูดแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ กับโมเมนต์วันนี้ที่ทางช่องทางของลิก้าโรร่าได้อัปเดตเอาไว้ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่พี่ลิก้ากำลังหัดพูดนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกพ่อหรือเรียกแม่ดีนะคะทุกคน
แม่ แม่ เสียงหายไปไหนนะ แม่ แม่
เอา
แม่
เดี๋ยวพอแล้วแม่
เดี๋ยวพ่อเลยจ้ะแม่ อาปะแม่ อามาอามาอามา อามาแม่ แม่เลยค่ะ
พูดแต่คุณแม่ก่อน
แม่
อืม
น่ารักมากๆเลยนะคะกับพี่ลิก้าของ เอฟ ซี ซึ่งวันนี้มาพร้อมกับผมหนึ่งจุกถ้วนนะคะทุกคน แล้วทุกคนว่าพี่ลิก้าเรียกพ่อหรือเรียกแม่คะช่วยเป็นกรรมการให้กับคุณพ่อแดนกับคุณแม่แพตตี้ด้วยค่ะ ว่าน้องเรียกใครก่อนพ่อหรือแม่